สวัสดีครับมาพบกับหอยนะครับครับผมตับตัมาเก็บโดนตับเก็บไปแล้วไอ้เหี้ยไม่บอกไงระวังมาเล่นมอยมาเล่นก็จะมาเก็บตัวนี้ลืมแชทไปหน่อยเบนเบนเบนมันขี้อยู่นี่ไปแล้ว My time is now

what the My time is now. The other world awaits you. Oh, oh. We're don't Your eyes deceive you. The way is set. Prepare yourself, fool. I know where to go. Defend your buildings, damn it! The other world awaits you. Who needs to be put down?

ไม่เห็นมีไม่เห็นมีวะปากวานอยู่นันไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีนี่ไม่เห็นมาเลยเบนเบนเปนเบนเนเานเ็นวาล้ววินมอสตัดวินมอสก็ตี่วั้พาดเองทัท้ายด้วย My time is now. Your eyes <coughs> to see let us lay hands. The way is set. Fool! I know where to go. Found time healed. The way is set. Who needs to get put down? Let us lay hands. Prepare yourself! Yeah. My time is now. Your eyes receive you. Let us lay hands. Yeah! Fool, I know where to go. The, the way is set. The other world wait, so. yeah. time is now nothing to me. Defend your building, damn it. Who needs to be put off? เวทิสเซ็ตเข m บอกว i าจะ s ายมาด้วยเวทิสเซ็ตรู้ว่าจะอรองเท้าลเห็นวิทออกแค่นั้นเดียวแล้วไม่ออกมงเลยกู้ว่าจะทำตามระวัง เลเลซิจอจริงระวังรอพบพอตเตอร์เคยอะไรไป Let us lay hands ทโรสัตดูกำลังไปเล่นล่างเดี๋ยวไปช่วยล่างเฟดมีวอลกป่ะจักรโฮไอเดียวันจ The ลี y i ็ set. Kênh! Kênh! lắm. Thì anh ta sẽ lên mục của mình rồi. Thì anh ta nó Nó vào được His daughter needs to be put down. <laughs> Fool, I know where to go. Defend your buildings, dammit! My time is now. Accept your fate. Fool, I know where to go. ไม่ดูอะไรเลยบนดตายอเลยไม่น่าเลยไม่ได้ปิดผีเลยปิดพวกเลยดันต่อไปโจมตีสิ่ก่อสร้างนี

เข็นเลยเมื่อกีู้ไปไหนวะ Prepare y o s e l My time is now Let us lay hands You i เเมื่อกี้เห็นบางกี้ไปแว๊อ๋อเี้ยคิดว่ากี้ทีมเราเจอแล้วานาไม่มีตันวะ The Hellborn born oh, destroyed the do. Legion Tower. My time is My now. It's been just building, damn it. I'm gonna have to. I'm to have to. The way is set. Oh, yeah. <laughs> My time is now. Let us lay hands. Uh -huh. yeah! mm. Fool, I know where to go. Bye, you, no? ให้ your building, damn I า n ก w what to ล o เดี๋ยวกูเบลฟอมก่อน My time is now f o o l I k n o w w h a t to go โอเมีพัตตะไีแล้วนี่สองตัวเราลูบตีตัวปอม

the way is set fool i know where to go yeah. the way is set fool i know where to go มึงทำไมชอบทำหน้าอย่างนี้วะอ๋องเออแตงคิวไม่ต้องอายที่เดียวกิอะไรกเกิดแล้วเนี่ยว้าวการกาตายบ่อยไม่ได้ลูกเมียรออยู่บ้าน

the way is set. Don't well Let us lay hands. Time is against us. My time is now. Yeah! Fool! I know where to go. Your eyes deceive you.

Let us lay hands. Follow, um, um. yeah. oh, I, I know where to go. My time is now. Fool, I know where to go. โอ้ทำไมต้องมาตันกูตอนนี้ยงด้ย

The, the way is set. The yeah, other world awaits you. you. Yeah. Who needs to be put down? Let us lay hands. Your eyes to see you. My time is now. My time is now. You're not okay, then okay, this one. บางสองเป็นมาไมิดอนกับเดดวูดมามิดอนกับเดดวูดอยู่ข้างล่างมีเคนมีมังกี้สี่ตัวแล้วมีัด้วยใช่า know where to go จะบวกกันเหรอถงยป้าถิยป้ด

Oh, this I'll be here all day, baby! baby. Yeah. The other world awaits you. I know where to go. Mm. Mm. Tasty! My time is now. Prepare yourself. Your eyes deceive you. Defend your building, dammit! เมื่อวานเมื่อกี้ไหนไม่ไม่ของเหี้ยมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเว้ยที่มันมีดีทุกอย่างแต่คนชอบด่ามันมีดีเหีอย่างเลยนะอ็แต่จริงนะมันบอกว่าอะไรว่ามันการกินของมันอ่ะช่วยอะไรอย่างช่วยกำจัดขยะเออมั้งไม่รู้ว่าลืมแล้วไม่รู้แต่กรมปศะสัตว์เคยบอกเขาบอกโอ๊คชอบไปกิน เด er. right? Th ี๋ย t แล้วกูปิดเทงแป๊บอะไรนะมามานะตัวเฮียอยู่ในป่ามันอคนแล้วก็อะไรย่างเงี้เื่อจตไอ ฟอมได้ไหมได้คิดอยู่ไหน I k n o อีกแดวิห้าวิไม่ได้เพามนนี้จะว่างนะลคนไม่รู้เหมือนกันนะแต่าแต่จะเล่อยู่กะวังเฟปดิงมาตาม

แทงไม่ไหวแทงไม่ไหว,ไหวอะไรแล้วเป็นหอยเป็นหอยไม่ถืว่าแลทีจะเล่นกูตัวรกโอให้พูดอีกทีไหวไม t ไหวยยขนาดนี้แล eh ้วไม่ไหวก็ ไม่ใช่เ,อเอบอมเฉยต้องสเามบ้าไป่เย้นกแม่งยังไม่ถึงบ้านีอไอ้นูว่าจะโกันเล่น We also I know where to go. <coughs> My time is now. Let us lay hands. Hello. My time is now. Elohim.

วันที่รอบนี้เลยครับโอ้จะไปคุยกับมังกี้สักหน่อยทำไมต้องรีบฆ่ามังกี้ด้วยมึงรู้ไหมว่าลิงเป็นสัตว์สงวนในสวนสัตว์นะเว้ยมึงไปฆ่าอย่างนี้มึงโดนกรมปศุสัตว์เล่นแน่โอเคก็จบกันไปแล้วครับไปดีจ้ะงกดานี่แฮมเมอร์กูจะเวลสิบแล้วตอนนี้เวลแปด ต่อไหม